ฮัลโหล วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ สิบสาม แล้วที่อยู่ที่ญี่ปุ่น ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะ ไปที่ฮาราจูกุกัน ถึงแล้ว วันนี้ตอนนี้คนยังน้อยๆอยู่เลยอะดีแล้วที่เรามาตัดสินใจมาแต่แต่เนี่ย สิบเอ็ดโมง
ตอนนี้ก็มีทางเลือกสองทางว่าจะไปศาลเจ้าเมจิ หรือจะไปเดินช้อปปิ้ง Takeshita street เลย
ไปเดินช้อปปิ้ง
นี่ไงศาลเจ้าเมจิ ไปตรงนู้นตรงต้นไม้ใหญ่ๆนั่นแหละทางเข้า
ก็จะเป็นทางเดินเข้าไป ไกลๆหน่อยเหมือนกันเดินออกกำลังกายสูดอากาศบริสุทธิ์
แต่ถ้าจะมา Takeshita street ให้ออกอีกทางหนึ่งได้เลย เพราะว่าสถานีนี้ออกได้สองทาง อันนี้มันออกทางโอโมเตะซันโด อีกทางหนึ่งไม่รู้ชื่ออะไร น่าจะชื่อทาเคชิตะเนี่ยแหละ ถึงแล้ว คนน้อยมาก
อ้าววัน วันนี้เขาไม่เปิดไอตัว
เออ วันนี้เขาไม่เปิดจอ ไม่เคยมาแล้วคนน้อยอย่างนี้มาก่อนเลย Cat Cafe
โอ้ยน่ารักมากเลย
เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นหน่อยนึง นี
สองร้อย่เยนต่อสิบนาที
ร้านนี้ถูกใช่ไหม เหมือนเท่าที่เช็คมาหลายๆครั้ง ร้านนี้ถูก
ใช่
แต่ไม่มี tax free
คือรวมแวตแล้วก็ยังถูกอ่ะ
แมคโดนัลล์มีอะไรด้วยอ่ะ วันนั้นที่เรากินที่เซนไดอร่อยอ่ะ เบอร์เกอร์กุ้ง
เอออร่อยมาก
เอ๊ะวันนั้นเราได้ถ่ายเปล่าวะ
ถ่ายแล้วถ่าย
หรอ เฮ้ย
อุ้ยอันนี้น่ากินช็อกโก้เปเป้ Bic Camera เมื่อกี้มันเปิดใหม่
ก็ช่วงสิบ สิบเอ็ดโมงวันธรรมดาเป็น เป็นช่วงที่น่ามาเดินนะสำหรับที่นี่ เพราะร้านเขาเปิดหมดแล้วแหละ นี่เป็นครั้งแรกที่ร้านเครปคนน้อย
เอาอันไหนดี
กินเครปอะไรดี
กินเคฟอะไรดีจ๊ะ
กล้วยฝอยทองนูเทลล่าได้ไหมเหมือนที่บ้านเลย ไม่มีฝอยทองบ้านเขาไม่มีฝอยทอง
ชีสเค้กดีกว่า จะเอาไอติมไหมหรือว่าไม่เอาไอติมก็ได้
ไม่เอาก็ได้
เนาะ เอาตัวนี้
โอเค
ได้มาแล้ว อันนี้เป็นเครป แล้วก็มีชีสเค้ก มีกล้วย อันนี้เราสั่งแบบว่าไม่เอาไอติม เดี๋ยวจะอิ่มจนเกินไป ชิม อืม โคตรครีมอ่ะ
เป็นไงร้านในตำนานนะเนี่ย
มันมีช็อกโกแลตมันก็เลยหวาน เขาบอกว่าเปิดมามากกว่า สามสิบเก้า ปี อันนี้ชีสเค้ก อืม อร่อย
ถ้าเทียบกับร้านอื่นๆนะที่เคยกิน
มันเหมือนกันอะ
เหมือนกันหมดทุกร้านนะ
ร้านไหนก็ได้ ร้านไหนคนน้อยก็กินได้เลย
เราไม่เรามาสองครั้งสามครั้งไม่เคยกินตรงนี้เลยอะ
อืม เพราะว่าคนมันเยอะมากอะตอนนั้น
นี่เป็นครั้งแรกที่ไม่ต้องต่อแถว แต่ตอนนี้คนเริ่มเยอะละ เหมือนตอนนี้เขาฮิตชาไข่มุกที่ญี่ปุ่นกัน ร้านนี้ก็มีชาไข่มุก
ใช่
ใช่ไหมมันคือชาไข่มุกใช่ไหม
อืม นี่เรา
นั่นไง อ้าวบางชาไข่มุกฉัน
<laughs> บอกว่าแล้วอันนี้เรากินเสร็จเราจะทิ้งที่ไหน
ฝากร้านเขาทิ้งได้มั้งเกือบทุกที่ที่เราเห็นนะ ถ้ากินอยู่ตรงหน้าร้านไหนก็ฝากฝากร้านเขาทิ้งได้เกือบหมดเลยแต่ที่นี่อาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้
<laughs>
เดี๋ยวเขาจะได้เอานี่ไงยุ้ยเอาห่อเนี่ยกระดาษเนี่ยไปใช้ต่อ
นิสัยไม่ดี
แล้วถ้าถ้าเรากินแต่ไส้ไม่กินไม่กินแป้งเคฟอ่ะเขาก็จะเอาแป้งเคฟไปรีไซเคิลใหม่
ร้านเหรอ ร้านเหรอนิสัยไม่ดีไม่ใช่ พี่นิสัยไม่ดี ร้านนี้เคยกินแล้ว
มันมีเมนูใหม่มาแล้ว
เออ เมนูสีดำๆเนี่ย ฮาโลวีน ฮาโลวีน
เออ ข้างบนนี่คือแบบเดิมใช่ไหม
ดังเดิม
ดั้งเดิมที่เรากินครั้งที่แล้ว คนน้อยเชียวไม่ต้องต่อแถวอีกแล้ว
ที่เมืองไทยก็มีแล้วนะอันเนี้ย
กินอีกไหม
ไม่เอาแล้วอิ่ม
ฮาโลวีนกินไหม
ไม่เอา
ไม่ถูกปากอะ
กลัวผี
กลัวผีไม่ทางเข้ามันลึกลับจัง
ของดีของดี
โอ้หล่นแล้ว
งานนี้
นี่ไงสามร้อยเก้าสิบ headphone
จะใช้ได้ไหม
นั่นน่ะสิใช้ได้ดิแต่ใช้ได้ทีเดียว
เฮ้ย กระเป๋าชินจังดีมาก นี่ใส่ของตรงนี้ได้ด้วย
เอ้ยมีที่
เออ
ช่องแยกด้วย
เฮ้ย สามร้อยเก้าสิบไม่แพงนะ น่ารักอะซื้อดีกว่า มาโห
อืม ร้านนี้เท่าไหร่นะ
สามร้อยเก้าสิบเยน
ทั้งร้านเลย
ใช่ ของทุกอย่างในนี้คือสามร้อยเก้าสิบเยน
มินิโซดีๆนี่
แบ็คพิง
แบ็คพิงอินซอยธนิยะ
<laughs> ไปแลกเงินเหรอ
เออเนี่ยซอยธนิยะเนี่ย
อันนี้ยะ
แบ็คพิง หมดแล้วจะหมดซอยแล้ว
อันเนี้ยเว้ย เนี่ย คือเป็นร้านของเด็กอ่ะ เขาจะมีหลายๆร้านมารวมตัวกัน ถ้าใครเป็นแบบพ่อแม่พาเด็กมาช้อปปิ้งอ่ะ เข้ามาตรงนี้เลย โซล่าดู โซลาดูในเนี้ยจะมีแต่ของเด็กแบบเฟี้ยวเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวเงาะมากอ่ะสุดยอด
เด็กแค่ไหน
วัยรุ่นน่ะมีทุกขนาดทุกไซส์อ่ะเนี่ยเนี่ยก็ดูที่ยืนอยู่หน้าร้านเนี่ย ประมาณเนี้ยคือเสื้อผ้าแบบโคตรเฟี้ยวอ่ะ
แล้วเราไม่ซื้อใส่บ้างเหรอ
เคยหลงเข้าไปทีนึง เล็กเกินใส่ไม่ได้
ได้รองเท้ามาเฉยเลย ไม่เห็นเลยร้านอะไร
นี่
Atmos เป็น Nike Air Max วัน
พรีเมียม
มันพรีเมียมใช่ไหมแต่มันไม่ได้ Exclusive
ไม่ใช่ exclusive แต่มันเป็นตัวพรีเมียม
ของของ Atmos เป็น ไหนอะยังไม่ได้ใส่
ยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวไปใส่ ต้องไปมันเป็นต้องไปนั่งขยับขยับปรับปรับ กูจะใส่แล้วเมื่อกี้โคตรนิ่มอ่ะข้างในอ่ะ
อืมบอกแล้ว Air Max วันเนี่ยเราใส่เดินญี่ปุ่นมาสามทริปเลยเนี่ย
อืม
Air Max วันใส่เดินสบายมาก เมื่อกี้เราจะเอาตัวขาวแดงมันมีแต่ Air Max เก้าสิบเว้ย
โอ้
เจ้าเราบอกอยากได้ Air Max วันโอ้โหเจ้า
มี
พนักงานแม่งแบบซีดปากแบบมันไม่ได้เลยมันไม่มีเสียดายอยากขายอยากหามาให้
เออ
มีบิงซูแล้วด้วย เหมือนไม่ค่อยเห็นเนาะ
ใช่
เพิ่งมาเห็น
ที่ชินอุโคโบะอาจจะมีเยอะก็ได้นะ
เออโซนเกาหลีอะนะ
LINE Friends กันเถอะทุกคน
ในช็อปนี้ก็ ให้ดูบรรยากาศไปแล้วกันนะอยู่ที่ฮาราจูกุ มันมีเพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ใช่
บ๊ายบาย
มากินแล้วนี่
เราเป็นข้อสอบใช่ไหม ตอนแรกอาจจะกินที่อุเอโนะไปไปมามาเรามากินที่นี่ดีกว่าเพราะเรามาเที่ยวที่นี่
ขี้ ขี้เกียจย้ายไปย้ายมา
เออ มันก็มีสาขาอยู่หลายที่นะ ลอง Google ดูแล้วก็ ไปได้แต่เราว่าคนมันจะเยอะช่วงเย็น
ใช่ ช่วงเย็นคนจะเยอะกว่า ที่อุเอโนะก็เย็น ก็ช่วงเย็นจะคนเยอะเหมือนกัน
อืมอันนี้คือต่อแถวแค่นี้เอง ประมาณ เกือบเกือบสิบคิว แค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะตอนเรามาต่อแถวอ่ะข้างหลังมาอีกสิบกว่าคนมาด้วยกันหมด
มาเป็นกลุ่มทัวร์ แล้วเราต้องเพิ่มหมูไหม เอาไหม
เอาไหมเพิ่มมาก็ได้เพิ่มมาอีกอันนึง เออ เพิ่มทั้งคู่เลยฮะ
อ่ะ
เท่าไหร่เนี่ยสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบอ่ะ เรามานั่งรอข้างในต่อนะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่นะสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบทั้งหมดเราเพิ่มหมู
เออ เพิ่มหมูคนละสอง
อีกคนละสี่ชิ้นสองร้อยห้าสิบเยน
หรือไม่ใส่ green onion พริก
ต้นหอม
spicy noodle texture เอา
เออ
แล้วก็น้ำมันเอาแบบไหน
ปกติ
กะหรี่
กระเทียม
เอาแบบไหน
เอา ครึ่งกีบก็ได้มั้ง
เนี่ยนะ
เออ ต้นหอมไม่ใส่
ผัก ไม่ใส่เลยใช่ไหม
เออเธอใส่ไหม
เมื่อกี้เราก็ไม่ได้ใส่
เออไม่ใส่ดีกว่า
เออไอชาชูเนี่ยไม่รู้จะเลือก
อ่ะใส่ เราไม่รู้ว่าอะไรแต่เราใส่
ก็ต้องใส่อ่ะ พริกเอาขนาดไหน
เอาระบุเองเลย
เอาเท่าไหร่
เอา ก็สิบก็โอเคใช่ไหมสิบไปเลย
ไม่รู้อ่ะสิบก็ได้
เออสิบเลย เธอเอาเท่าไหร่
เราเอาสองสไปซี่พอเส้นเอาแบบไหน
เส้นเอานุ่ม
นุ่มเอาซอฟต์แล้วก็นะ
อืม
ตรงนี้เขาจะบอกว่ามีตรงไหนว่างมั่ง
ตรงนี้ฮะ นี่ไงเขามีวิธีออเดอร์อยู่
ไม่รู้ เนี่ย
สำหรับ เราสั่งเพิ่มนี่ไง
แล้วก็ถ้าสั่งเพิ่มก็เอ็กซ์ตร้าก็กดปุ๊บ
อ่าใช่
ตรงนี้ก็จะมีน้ำให้เรากดตรงนี้ สั่งแบบงงๆอ่านรีวิวมามันเป็นอีกแบบหนึ่งไงแต่ว่า รีวิวไม่รู้ ตั้งแต่ปีไหนลืมดู เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะคะว่าที่เรากดมาเนี่ยไอแปดร้อยเก้าสิบเนี่ยคือเขาจะมีอะไรให้บ้างแต่ว่ายุ้ยกดไอตัว extra ไอตัวชาชูเพิ่มมาด้วยอีกสองร้อยห้าสิบเยนได้สี่สี่แผ่นนะ สี่แผ่น
สี่ชิ้นต้องเรียกเป็นชิ้น
สี่ชิ้นอ๋อสี่ชิ้นไม่ใช่สี่แผ่นเนาะ
สี่แผ่น
สี่แผ่นดินไม่ใช่
หรือสี่แผ่น
สี่แผ่น
ตรงสี่แผ่นหรือสี่ชิ้น
สี่ชิ้น
สี่ตัวหมูสี่ตัวสรุป เขาให้หมูสี่ตัว
โอเคเดี๋ยวลอง มารอกันดีกว่า ได้มาแล้วนะคะ คือสรุปแล้วเนี่ยไอ้แปดร้อยเก้าสิบเยนเนี่ยก็คือมีหมูมาแล้วเรียบร้อย เราก็ add on เพิ่มไอ้หมู เนี่ยสี่แผ่นเข้าไปอีกสองร้อยห้าสิบเยนนะคะทั้งหมดของยุ้ยก็จะเป็น อันนี้เผ็ดคูณสอง อันนี้ก็คือมีพริกประมาณเท่านี้นะมีเผ็ดคูณสอง คิดว่าอาจจะไม่ค่อยเผ็ดก็ได้นะเว้ย แต่อันนี้ของพี่แมวนะครับอันนี้เผ็ดระดับ
สิบ
คูณสิบครับผม เดี๋ยวจะลองมาชิมกันดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมอันนี้คือเผ็ดระดับสอง โอ้ ก็เผ็ดแล้วนะระดับสองเนี่ยเออเผ็ดแล้วอะ อร่อยอร่อย
You tell me strategic oriented, put them in one, two, or three.
อืม
Here's what I
อันนี้เส้นระดับปกติก็คือแบบกำลังหนึบหนึบอร่อย
Here are the hyper strategic.
ชิมหมูดีกว่า
And I won't even change my business. And I'll help you manage them. I will work in tandem
อืมนุ่มมาก แต่คือน้ำซุปคือดีเวอร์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 
I will I will broker this deal. He understands that a shepherd is coming in who knows the portfolio,
อร่อยมาก
who has wonderful relationships.
เผ็ดระดับสองก็คือเผ็ดแล้วอะเอาจริงแต่เราว่าหมูเขาชิ้นเล็กไปหน่อยนึงนะ เดี๋ยวจะไปชิมระดับสิบโอ้ยสีแดงเวอร์
Came in their email. How do I
โอ้ยเห็นปะวะไม่เห็น
Just ask. I run him the nudge towards getting this. He goes, I sit on one board with him, the Shakespearean, I don't know him, like my asshole.
เผ็ด
He was very helpful.
ระดับสิบเผ็ดมาก
กินเข้าไปแบบมีแต่พริกลอยอยู่เต็มไปหมดเลยว่าไม่ไหว
นี่แหละที่ต้องการ
I just, for me, I'm I'm getting sharper on it.
คำเดียวพอจบไม่เอาเผ็ดเกินไปทนไม่ไหว เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ช้อปปิ้งต่อ
เดี๋ยวเราจะมานั่งพักกันแป๊บนึงก่อน กินกาแฟของ niko and จุดๆๆครับ
niko and จุดๆๆโตเกียว shop นี้ใหญ่นะ ตัวที่อยากกินในตัวไหนโชว์โชว์สิ
ตอนแรกจะกินตัวนี้อ่ะ เนี่ย เห็นมาน่ากินดี
เออ
แต่มันหมด ก็เลยเป็นตัวนู้นแทนช็อกโกแลตเบอร์รี่มาแล้วช็อกโกแลตเบอร์รี่
เออ อีกอันนึงไอซ์ลาเต้
ไอซ์ลาเต้นี่ไงเนี่ย
special ป่ะ
special ครับลาเต้อืม นมนม แล้วก็ช็อกโกแลต แล้วก็มีเบอร์รี่ ไม่หวาน เหมือนเดิม
ไม่หวาน
ไม่หวาน ลองมาชิม <laughs> Special Ice Latte ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ร้านนี้เรายังแบบยังไม่เคยนั่งกินกาแฟของเขา เพราะว่าที่สาขาอื่นมันจะไม่ได้มี coffee อันเนี้ยคือยี่ห้อที่กระเป๋าที่เราสะพายอยู่ตลอดเวลา เออกระเป๋ามันดีมาก กระเป๋าผ้าธรรมดาโง่เนี่ยแหละ
จ่ายเงินเขายังเนี่ยกระเป๋าเนี่ยฮะจ่ายเงินยัง
ซื้อมานานแล้ว
อ๋อ
หูอร่อย อืม อร่อยอร่อย เดี๋ยวไปกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเดินเล่นในร้านอะไร
เรา พาเดินจากฮาราจูกุไปชิบูย่ากัน มันจะประมาณนี้ จากตรงป้ายนี้นะ ไปตรง subway ของชิบูย่าเอ้ยของฮาราจูกุ สี่ร้อยแปดสิบ เมตร แต่ถ้าไปทางนี้ไป เจ อาร์ เจ็ดร้อย เมตร มันไม่ได้ไกลกันมาก ถ้า เป็นคนเดินเก่ง มันอยู่ต่อกันนั่นแหละ มันอยู่ติดกัน
ก็เดินได้นะ อากาศมันดีอ่ะ
อืม แต่บางทีที่เรามาที่ไรเราก็มาเดินเส้นนี้ตลอดเพราะว่า เดินไป เจ อาร์ ก็ต้องเดินย้อนไปย้อนมา แถม ต้องไปรอรถไฟต้องไปอะไรนิดหน่อย
ใช่
ขี้เกียจเดินขึ้นเดินลงคนเยอะ เดินมาเรื่อยๆได้ อากาศดีๆอย่างนี้ เนี่ยถึงแหละชิบูย่า
อืม
จากป้ายเมื่อกี้เดินมานิดเดียว
หอมถูกร้านเนี้ย
อ๋อ
ใช่ ถ้าใครจะมาซื้อน้ำหอมลองมาดูค่ะ อยู่ตรงกลางตรงเนี้ย ตรงข้ามห้างกับมารุอิอ่ะ
มารุอิ
มารุอิ มารุอิเนี่ยเขาบอกว่าตรงเนี้ย น้ำหอมถูก แต่เราไม่ใช่สายน้ำหอม
แต่รู้นะ
รู้อ่านเจอ
มันก็จะเป็นแบรนด์เป็นตึกๆเลยนะเว้ยที่ชิบูย่า
ใช่
ที่นี่ต้องมีเวลาเดินเยอะ
ฝั่งขวาเขาจะเป็นโอนิซึกะไทเกอร์ที่คนไทยชอบมาซื้อกันมากๆ ส่วนใหญ่แบบเขามีพนักงานคนไทยอยู่ที่เคาน์เตอร์เลยด้วยเอ้ย
จริงเหรอ
ที่ช็อปอะเออเขาคนไทยมาซื้อเยอะมากอะ
โห อยู่เยื้องๆอ่ะดิสนีย์ตรงข้ามกันเลย ไปไปดูของเล่นเพิ่มเติม
ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ที่ชิบูย่า คือเขาก็แต่งตัวเป็นผีกันหมดเลยเว้ยต้อนรับฮาโลวีน วันนี้วันที่สามสิบเอง
วันฮาโลวีนคือวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้อ่ะ แต่ที่สำคัญเลยคือแบบตำรวจเยอะมาก มาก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 
เออปีนี้มันมีข่าวเรื่องความรุนแรงกัน
ใช่
ตำรวจยืนอยู่นี่กันเลย ดูเด็มีตำรวจตลอดเลยอ่ะ
มีตำรวจเดินอยู่ตลอดเวลาเลย นี่ขนมาทั้งประเทศเลยปะเนี่ยตำรวจอะ เราต้องไปทางนู้นใช่ไหมอะ
เออ
เราต้องเข้าทางนี้
เออเออไปทางนู้นก็ได้จะได้ข้ามไปถ่ายตรงแยกได้ เขาเป่าไอ้นี่เขามาดู
เขาเป่าไล่
เขามาดูกันไอ้นี่เรื่องจราจร
เออ วันนี้คงคนเยอะอะช่วงสัปดาห์เนี้ย
แค่บันไดเลื่อนขึ้นห้างยังแน่นเลย
คนเยอะมากเลย สุดยอด ช่วงนี้มันคงจะแบบวุ่นวายจริงๆอะ ที่เมื่อเช้าดูข่าวอะที่มัน
อืม
มีพวกแต่งฮาโลวีนมาแล้วแบบเมาเหล้าแล้วก็คว่ำรถชาวบ้านเขาแล้วก็แบบทำถนนเงี้ยสกปรกมากแล้วก็ไปพังของร้านค้าเขาอะไรเงี้ย แล้วคือมันแต่งเป็นผีมันแบบอะไรแบบใส่หน้ากงหน้ากากเขาก็จับตัวยากไง
นี่ตรงนี้คือรูปปั้นหมาฮาชิโกะ ข้างล่างนี้ น่ะแถวๆนั้นน่ะมืดมากเลย
เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟกลับที่พักกันแล้วนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวต้องไปหาข้าวกินก่อน กินอะไรดี
เมื่อกี้ สงสัยจะได้กลับไปกิน ข้าวหน้าเนื้อเหมือนเดิม
อีกแล้ว
ไม่งั้นต้องหาอะไรแถวนี
เออใช่ทำไมเราไม่หาอะไรกินแถวนี้โหคนเยอะมากเลยแถวเนี้ยเต็มทุกร้านเลยอะ
้ ไป
ปะ
วันนี้กลับบ้านก่อน
ใช่ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่อากิฮาบาระ <laughs> ยังไม่จบง่ายๆ ตอนนี้ คือจะเดินมาส่องของที่โยโดบาชิก่อนนะว่ามันราคาอะไรยังไงเท่าไหร่ ถ้าสนใจก็อาจจะซื้อไปเลยหรือแบบเดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ค่อยมาซื้อใหม่อีกรอบหนึ่ง วันนี้มาเช็คราคาดูก่อน แล้วก็แบบเมื่อกี้นั่งรถไฟมาหิวข้าวมากเลยก็เลย ตอนนี้อยู่ในร้านโคโค่นะคะ ก็ มา กินข้าวแกงกะหรี่ที่เราคุ้นเคยกัน แต่ที่นี่เขาจะมีแกงกะหรี่เนื้อชุบแป้งทอดด้วยนะ คืออร่อยมาก ถ้าใครยังไม่เคยลองก็มาลองได้ มีสาขาทั่วแหละ ข้าวมาแล้ว นี่ ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม อันนี้อ่าของยุ้ยสั่งเป็นเผ็ดธรรมดา แล้วก็ ลดข้าวลง แล้วก็เพิ่ม ไข่ ลวกมาด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองไปชิมดูนะจ๊ะ
มา
เนื้อโคตรนุ่มพริกพริกป่น
ใช่ไหม
โยโดบาชิอากิฮาบาระ ข้าขอคารวะให้ท่านเป็นผู้นำแห่ง อาณาจักรเครื่องใช้ไฟฟ้า <laughs> ว่าจะเอาตัวนี้ตัวธรรมดาถูกๆ เอาไปเสียบ ทำกับคอม
เอาไว้ฟังเพลงเวลาขับรถเหรอ ขับรถ
ขับรถจะเสียบหูฟังทำไมจะบ้าเหรอ
เสียบหูฟัง เป็นคนตลก
อุ้ยพี่แต่เมื่อกี้ไพโอเนียอันนั้นก็ใช้ได้นะสามพันกว่า
เหรอ เออ
ไพโอเนียตัวนี้โคตรเจ๋ง สามพันกว่า บอกเลย เสียงแม่งแบบสุดยอด พระเจ้าแม่เจ้ามาก